ห่วย มันพากันได้อยู่เบ่นั่งคิดอยู่นี่ฮึ เอาเอา ทกทกนี่
พวกนี้
โอ้ยบ่มันอีหลีดอก
ถ้าปุ๋ยกับจันยาบันจังเม็ด ก็สิประกาศที่หยัง
หนึ่ง
คุณแจกเข้าแจกเข้าเนี่ยใดไปก่อน
เอา ไปใส่
ทำมาหา โอ้ยมันรถไฟบ่เนี่ย จอดขวางที่ของทางเดี๋ยวเนาะ จัดลงตะคองก็เบิ่งลงให้หน้าซะเนาะ
ไม่ไม่ยังเลย
หวียังละของศูนย์เนาะ รถกินตะเกียบ ขาปั้นเบิด อ่า
โอ้ใจมันใจ
ปั้นหัวไทยเลยนะ
อืม
นี่ ช่วยแทบเป็นยังวะ ห่วยพักกันเฮ็ดหยังเนาะสองเท่านี่เนาะเป็นของหูของตาเด้
โอ้ยเนาะอาจจะเป็นพานไปเบิดเว้ย เป็นจักได้ก็เลยดิ
เดี๋ยวคิ้วกินดากูเนาะ
บ่ได้ถามแต่หิวกินดากันไปสวนมาแต่ไสซั่นเด้
มาแต่ในบ้านพุ่นเด้นี่หั่น
เออเป็นหยังบัดนี้
มึงเบิ่งดูเป๋าเบิ่งดู มึงเบิ่งกูหอบไปหั่น
หอบไปไส
อ๋อบ่ได้ยินบอกผู้ใหญ่บ้านประกาศปังๆตาเช้าพุ่น
วันที่จะชวนข่อยหั่นน่ะ
เออ ดีแล้วมึงบ่ไปนำมัน เสียความรู้สึกแห้งยังวะ
เอาคือว่าจั่งซั่นพี่
เบิ่งผู้ใหญ่บ้านประกาศอย่างยิ่งใหญ่มื้อเช้านี่
เออ
พี่น้องครับ มาเด้อบุญแจกเขาเฮียนมันยังมีเด้ออยู่คุมหมู่สี่เปิดเพลงตั้งแต่ตีห้าฮอดหกโมงเช้า
เออ
บอกอมบอมหยังกูจอบฟังอยู่ซั่น เฮ้ยได้ยินจังซั่นกูเฝ้าอาบน้ำปะแป้งเบิ่นมึงหั่นเด้ นี่ อุปกรณ์ที่กูเตรียมไป แต่ว่ากูก็สั่งสั่งดอก ผู้ประกาศจะได้มันจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ปีนาน สมัยนานจะมันบ่มีจรรยาบรรณครับยังว่า
คือว่าจั่งซั่นพี่
เอา บ่มีจรรยาบรรณตัว ตัวลูกบ้านไหม บ่ซื้อกับลูกบ้านจังซี่มัน มันบ่ใช่เด้บอก
เป็นหยังคือบอกให้เพิ่นจังซั่น
นี่ ก็เบิ่งดูนี่ ว่าเว้าหยังไปกันได้เลย
เอาไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยกับประกาศบุญแจกเขาเนาะกูก็สิไปเอาเขาตัวนี้นี่สิใส่ข้าวเปียกมาเลย มึงเห็นบ่อะไรวะว่ากูคักบ่ยังบ่ มันแห้ง
เอาอันนี้ไปเอาเขาอยู่บนแจกเขา
ห่วยว่าไปแจกเขากูก็สิไปใส่ข้าวเปียกตัวเนาะว่าจะได้ไม่ตีกินแรงพลาดคักยังวะ
เดี๋ยว ที่เขานี่เอาไปหยังบัดนี้
เอา กูก็สิไปใส่เอาข้าวเหนียวตัว กลับมามือเป่าก็ยังวะ ข้าวเปียกก็บ่มีข้าวสารก็บ่มีข้าวเหนียวข้าวนึ่งก็ยังบ่ ยาก กลับมาแต่ว่ากูสูนอยู่นี่ เงินงานนั่นเอาก็เอาฮ้อนก็ฮ้อนยังว่าพัดลมก็บ่มีออกมาหน้ายังมาสิ ยังสิมาหนาวอีกอยู่แต่มันเปลี่ยนไปอากาศบ้านเฮาก็ได้ กูก็สงสัยอยู่ดิ
ต้องใส่หยังพี่
กูสงสัยว่าย่ำหนาวลมพัดมาแห้งมันมาตะลุ่มอยู่สิได้ยัง มันคือว่าพัดกำปั้นเนี่ยไม่แห้งกูตากูจักบาทเนี่ยนะกูอยากปะทะแต่เนาะตอนนี้เนาะ
โอ้เนาะ
มีบ่
ฮะก็บ่มีแล้ว
อืม มีบ่พอกำปั้นเนี่ยไม่แห้งกูตายคอยเลย แถวนี้มีบ่มีบ่แถวนี้หั่น บ่ได้ว่าจังซั่นจังซี่เด้กูคิ้วบุญญาตันแห้งเดียวนี่หั่น ถึงสิบ่แม่นยามหนาวกูบ่อยากปากแตกอยู่นี่บอกง่ายๆโลดเลย
โอ้ยเนาะ
มีบ่พอมีบ่
มีหยังต้องการปะทะ บอดี้ต้องการจะแดง
โคตรซะอยากแตกทั่วเลยทิ้งเจือหาด แสบๆนี่คือสิ มีแห้งอยู่สิได้ยัง มีบ่พอเกือบไปสูบน้ำ เตะข่อยจนแห้งห้าตีนมีบ่ มีบ่ เนี่ยนะจักข่อยเนี่ยนะจักสองจักบาทเนี่ยนะตาเห็นเข้าตาสวงนี่เต็มเต็มล้วนมีบ่พอน้าเป่า ไปใส่อีก
ว่าไงก็ว่าไง
โอ้ยบ่มีหยังดอกพอ ไปก่อน นี่เอา ก็บ่ล่ะ ไปเลยเกือบไปไปเตะบอลก็ได้ยินนั่งค้างอยู่